ตอนนี้จะเป็นการเปรียบเทียบออสซิลโลสโคปสองรุ่นนะฮะจะเป็นของ Rigol ดี เอส สองหนึ่งศูนย์สอง กับ Hantek ดี พี โอ หกหนึ่งศูนย์สี่ ซี นะครับ ซึ่งทั้งสองรุ่นเนี่ยจะเป็น scope แบบ ดี พี โอ ทั้งคู่นะครับ แล้วก็มี bandwidth อยู่ที่ หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์เท่ากันนะครับ แต่ว่า Rigol เนี่ยจะเป็นลักษณะของ สอง Channel และส่วน Hantek ก็จะเป็น สี่ Channel นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของ Rigol ดี เอส สองหนึ่งศูนย์สอง นะฮะ จะเป็น ดี เอส สองพัน Series นะครับ จุดสังเกตที่ว่าเป็น ดี พี โอ ไหม ก็คือดูที่ Waveform Capture Rate นะฮะ มันจะตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าหมื่น Waveform ต่อวินาทีนะครับ สังเกตอย่างหนึ่งนะลักษณะของ ดี พี โอ เนี่ย โดยปกติ ตัวสัญญาณนะฮะ จะมีลักษณะของการ grading ของ สีนะครับ ก็คืออย่างตัวนี้เนี่ยเขาบอกไว้ที่ สองร้อยห้าสิบหก level นะฮะ ก็คือจะสังเกตว่ามันจะเป็นลักษณะของ พื้นจางๆจนกระทั่งเข้มนะครับ ลักษณะแบบนี้มันจะให้ feel เหมือนกับเป็น Analog Oscilloscope นะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือของ Hantek นะครับ ดี พี โอ หกหนึ่งศูนย์สี่ ซี นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น scope สี่ Channel นะ อันนี้ก็จะให้ดูหลักๆก็คือรูปร่างของหน้าตาของมันนะครับ ตัว Hantek เนี่ยมันก็จะมี Capture Rate อยู่ที่ สี่แสน Waveform ต่อวินาทีนะครับ แล้วก็เป็น สี่ Channel นะครับ เดี๋ยวในส่วนของรายละเอียด ก็จะดู ในหน้าถัดไปนะครับ อันนี้ก็คือให้ดูลักษณะของรูปร่างหน้าตาว่าเป็นยังไงก่อนนะครับ พอยตรงนี้นิดนึงคือในส่วนของ ตัว Rigol นะครับ มันจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า ตัวที่เป็น Record Replay นะ หรือผมเรียกมันว่าคือ Signal Recorder นะฮะ คือมันสามารถที่จะบันทึกบันทึกรูปคลื่นได้นะฮะ มันจะมีปุ่มบันทึก หลังจากกดไปแล้วเนี่ย มันจะเก็บไว้นะครับ ลักษณะของการเคลื่อนไหวของตัวสัญญาณ พอ มันเก็บไว้ในตามเฟรมที่กำหนดนะครับ เราก็สามารถกด play เล่นได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะหมุนปุ่ม เราเรียกปุ่มนี้ว่า navigator นะฮะ ว่าจะเอาดูเฟรมที่เท่าไหร่นะฮะ หรือว่าจะหมุนไปหมุนมาย้อนไปข้างหน้าข้างหลังกี่เฟรมนะครับ จริงๆแล้วตัว Hantek เนี่ยก็มีเหมือนกัน แต่ว่ามันจะซ่อนเอาไว้ข้างในนะครับ มา ปุ่มต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ข้างใน แล้วก็ปุ่มมันจะไม่ค่อยสะดวกเหมือนกับตัว Rigol นะครับ เดี๋ยวจะคุยกันต่อไปแล้วกันนะครับ แต่ให้ดูลักษณะว่านี่คือลักษณะของ Signal Recorder นะครับ ว่ามันจะมีปุ่ม Navigator มีทำงานยังไง ทีนี้มาเทียบสเปคกันนะฮะ ระหว่างสองตัวนี้ ถ้าเราดู จากสเปคนะฮะคือผมจะจะ ใช้สเปคตามลักษณะของอที่เราเคยทำว่าการเลือกซื้อออสซิลโลสโคปเนี่ยจะคำนึงถึงอะไรมั่งนะฮะผมก็จะยกตรงนั้นออกมาเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ฟังก์ชันหรือว่า option ของมันด้วยนะครับ ก็จะเอามาต่อ ในส่วนแรกนะครับก็จะมาดูเรื่องราคาก่อน ซึ่งเราพบว่าราคาเนี่ยของ Rigon เนี่ยจะแพงกว่า ตัว Hantek ค่อนข้างมากนะครับ ก็คือ มากกว่า สอง เท่านะครับ คือ Rigon เนี่ยจะอยู่ประมาณเกือบเกือบ สี่หมื่น บาทนะฮะ ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน นิดหน่อยนะครับ บวกลบ ห้าร้อย บาท ส่วน Hantek เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทบวกลบนะครับ Safety ตัว Rigon เองก็จะอยู่ที่ Safety หนึ่งเออผมลืมบอกไป ผมจะ mark เอาไว้ว่าถ้าตัวหนังสือเป็นสีเขียวเนี่ยก็คือสเปคด้าน พารามิเตอร์ด้านนั้นจะมี ดีกว่า มีข้อได้เปรียบกว่าอีกด้านหนึ่งนะครับ ในส่วน Safety นะฮะ แล้วก็อยู่ที่ Cat หนึ่งนะครับ ขณะที่ Hantek อยู่ที่ Cat สองนะครับ ก็คือ Hantek เนี่ยดูเหมือนจะมีความปลอดภัยกว่า แต่ว่าตรงนี้นะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยในตัว scope มันไม่ได้บอกนะครับ ตัว Rigon เนี่ยมันจะบอก scope ไว้นะฮะตรงตรง label ตรงช่อง Input นะ probe นะฮะว่าเป็น Cat หนึ่งนะส่วนของอตัว Hantek เนี่ยมันจะบอกในคู่มือนะครับ Channel นะ scope ของ Rigon ก็จะมี สอง Channel นะครับ ส่วน Hantek ก็จะมี สี่ Channel นะครับ ตามรูปที่เห็นเลยนะครับ Bandwidth อยู่ที่ หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์เท่ากัน Rise Time ก็จะเท่ากันอยู่ที่ สามจุดห้า nanosec นะครับ Sampling Rate เนี่ยทาทาง Rigon จะทำได้ดีกว่าคืออยู่ที่สอง Gigasample ต่อวินาทีนะครับ ขณะที่ Hantek อยู่ที่หนึ่ง Gigasample ต่อวินาที Time Sweep อ่า Rigon ก็ทำได้ดีกว่าเหมือนกันครับ ก็คือทางด้าน ความ ความความเร็วสูงนะครับ ก็คืออยู่ที่สอง nanosec per division ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าที่ การสแกนความเร็วต่ำๆเนี่ย Hantek เนี่ยมาอ่าที Rigon เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน วินาทีต่อช่อง พูดง่ายๆคือว่าตัว scope Rigon เนี่ยมันจะมีอยู่ สิบสี่ ช่องนะครับ สิบสี่ ช่องก็คือมันจะสแกนทั้งหมดได้ หมื่นสี่พัน วินาทีนะฮะ จากด้าน ซ้ายสุดไปทางด้านขวาสุดเนี่ย แต่ส่วนของ Hantek เนี่ย Time Sweep ที่นานที่สุดเนี่ยจะอยู่แค่ ร้อย วินาทีนะฮะ หรือน้อยกว่า ตัว Rigon อยู่ สิบ เท่านะครับ ซึ่งการเก็บข้อมูลที่มันนานๆเนี่ยอาจจะเสียเปรียบ นะครับ Sensitivity ทั้งคู่เท่ากันนะฮะ ก็คือด้านต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อย ไมโครโวลต์นะครับ ทั้งคู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าที่ออกมาดี Triggering Type ก็เหมือนกันนะครับ รูปแบบต่างๆของ Triggering ถ้าดูดูจากใน manual หรือโบชัวเนี่ย มันก็จะแบบเดียวกันนะครับ Memory Depth นะครับ Rigon เนี่ย มีอยู่ สิบสี่ Megapoint นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อเพิ่มเนี่ย ซึ่งผมไม่ได้ซื้อนะฮะ คุณสามารถที่จะขยาย Memory Depth ได้ถึง ห้าสิบหก Megapoint นะครับ แต่ก็ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ เพื่อจะซื้อ Key Code มาโปรแกรมนะเพื่อปลดล็อกให้ Memory Depth ข้างในทั้งหมดออกมา แต่ของ Hantek นะครับ จะมีอยู่ที่ หกสิบสี่ Megapoint นะครับ หรือ หกสิบสี่ ล้านจุด นะ ซึ่ง แน่นอนว่าสเปคด้าน Memory Depth ของ Hantek จะดีกว่า ส่วนทางด้านจอนะครับ จอของ Rigon จะใหญ่กว่า แต่ว่า Resolution เท่ากันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อได้เปรียบที่จอขนาดจอ ที่ใหญ่กว่าเนี่ยก็จะดูได้ง่ายกว่า Frame Rate นะครับ Rigon จะอยู่ที่ ห้าหมื่น ส่วน Hantek จะอยู่ที่ สี่แสน Waveform ต่อวินาทีนะครับ ซึ่งจะดีกว่ากันมากเลยนะครับ แต่เวลาใช้งานจริงจะเป็นยังไงก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่ง Connection นะครับหรือการต่อต่างๆเนี่ย Rigon เนี่ยจะต่อได้เป็นแบบ ยู เอส บี ทั้ง Host และ Device Host กับ Device คืออะไรนะ ยู เอส บี ที่เป็น Host ก็คืออช่องเสียบด้านหน้านะฮะที่ตัว ตัว scope เนี่ยจะจะทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวแม่นะครับ ส่งข้อมูลให้กับ สมมติว่าเราจะใช้เป็น thumb drive หรือ flash drive นะฮะเสียบเข้าไปเนี่ยก็จะส่งข้อมูลไปให้ตัว flash drive นี้ ส่วนที่เป็น device ก็คือตัว scope เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่ง ตัว พอร์ต ยู เอส บี จะอยู่ด้านหลังของตัว scope นะฮะปกติจะเป็นแบบ Type A นะฮะ คล้ายๆกับของปรินเตอร์นะฮะแบบลักษณะเดียวกับของปรินเตอร์นะครับหัวมันก็จะส่งไปยัง อุปกรณ์อื่นเช่น พี ซี นะครับ ทั้งคู่นะฮะเป็น ยู เอส บี ทั้งแบบ Host และ Device ในตัวนะครับ แล้วก็จะมี แอล เอ็กซ์ ไอ นะครับ ซึ่ง แอล เอ็กซ์ ไอ นี้ก็จะใช้ Ethernet นะฮะในการเชื่อมต่อ แต่ว่าในส่วนของ Hantek เนี่ย แอล เอ็กซ์ เขาจะไม่บอกนะว่ามัน compatible กับ แอล เอ็กซ์ ไอ นะครับ แต่ในคู่มือจะระบุเอาไว้ เอ ดับเบิลยู จี นะฮะ หรือ Function Generator ที่โปรแกรมได้เนี่ย Rigon ไม่มีนะครับ แต่ Hantek มี สอง Channel Bode Plot Hantek จะทำได้นะครับ ส่วน Rigon ไม่สามารถเพราะว่า Rigon ไม่มีตัว Function Gen ติดมาให้นั่นเองนะครับ ส่วน Serial Decoder นะครับ หรือว่าเป็นตัวที่ decode protocol ของ USART นะครับ หรือ ไอ สแควร์ ซี หรือ เอส พี ไอ แล้วก็ แคน เนี่ย ทาง Rigon เนี่ย คุณต้องซื้อมานะ มันถึงจะแสดง decode สัญญาณออกมาให้เป็นลักษณะของตัวเลขหรือตัวหนังสือได้นะครับ ส่วนของ Hantek เนี่ย มันมีในตัว ทีนี้ผม question mark เอาไว้เพราะว่าผมยังไม่ได้ลองมัน คือที่ที่ผมบอกว่ามันมีเนี่ยก็คืออดูผมได้สอบถามกับทางตัวแทนจำหน่ายนะครับว่ามันติดมาให้ แล้วผมก็ลองอเข้าไปเช็คตัว triggering มันดูนะฮะ ซึ่งมันก็มีมีตรงนั้นมาให้พร้อม ผมก็เลยคิดว่าทางตัวแทนจำหน่ายก็คงบอกอได้ตรงกับความจริงนะครับ แต่ว่าของ Rigon เนี่ย ถึงแม้มันจะไม่มี decoder แต่มันก็จะมีตัวตัว trig นะฮะ สามารถ trig สัญญาณพวกอนุกรมเหล่านี้ได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะระบุเป็นตัวหนังสือหรือ decode สัญญาณออกมาได้แค่นั้นนะครับ Triggering in out นะจะเป็นขั้วต่อ บี เอ็น ซี ที่จะเอาสัญญาณ trig เข้ามาหรือออกไปนะครับ Rigon มีให้ตรงนี้ ส่วนตัว Hantek ไม่มีนะครับ Hantek มีข้อดีอย่างนึงคือมันมี touch screen ให้นะครับขณะที่ Rigon ไม่มีนะแล้วก็ Signal Recorder นะครับตัว Rigon เนี่ยมีอยู่สามารถที่จะบันทึกได้ทั้งหมด หกหมื่นห้าพัน เฟรมนะครับส่วนอันนี้ผมคิดว่ามันจะขึ้นอยู่กับ Memory Depth นะ คือมันจะแชร์หน่วยความจำจาก Memory Depth มาใช้ ถ้าคุณใช้ในส่วนอื่น มันก็จะ loss ตรงนี้ก็จะลดน้อยลง แล้วอีกประการหนึ่งคือผมคิดว่าไอ้ หกหมื่นห้าพัน ตัวนี้เนี่ยมาจาก ห้าสิบหก เมกที่เป็น optional นะครับ ก็คือคุณต้องซื้อเพิ่ม ถ้าคุณใช้ สิบสี่ เมกผมคิดว่าอาจจะไม่ถึง แต่ผมเคยไม่ได้ลองสูงสุดนะครับ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยเฟรมสัก สองถึงสามร้อย เฟรมเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับในการเก็บข้อมูล ส่วนของ Hantek นะครับ มันไม่ได้บอกตัวนี้ แต่ว่ามันจะบอกเป็น segment acquisition function นะครับหรือว่าจริงๆแล้วมันก็คือลักษณะเดียวกันนะ เป็น signal recorder เหมือนกัน แต่ว่าตัวตัว Rigon เนี่ยมันสาสามารถใช้ปุ่ม navigator นะครับ ที่จะเลื่อนไปเลื่อนเฟรมไปมาได้ แต่ว่าของ Hantek เนี่ยมันต้องใช้คีย์ปุ่ม button นะครับ ที่ข้างหน้าจอเนี่ยในการเข้าไป play หรือเข้าไป ดูเฟรมเลื่อนเฟรมไปข้างหน้าไปข้างหลังนะครับ ทีนี้ข้อเสียของมันก็คือว่าสมมติว่า คุณจะดูสักหมื่นเฟรมเนี่ย ถ้าคุณใช้ปุ่ม Navigator เนี่ยมันก็จะค่อนข้างให้เหมือนกับลูกบิดนะฮะมันก็ตัวเลขมันก็เฟรมก็จะวิ่งไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบของ Hantek เนี่ยคุณต้องกดปุ่ม กดทีละอัน กดทีละมันจะขึ้นมาทีละเฟรมทีละเฟรมที่เรากดปุ่มนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณ บันทึกในด้วยขนาดเฟรมหรือ segment เยอะๆเนี่ย segment กับเฟรมมันก็คือตัวเดียวกันนะฮะ คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะฮะสมมติว่าคุณต้องการดูสัก ห้าพัน เฟรมหมื่นเฟรมเนี่ยคุณกดยาวเลย ครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือสเปคทั้งหมด สอง อันเนี่ยมา compare กัน ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้คุณจะพบว่า Hantek เนี่ยดูเหมือนจะมีภาษีที่ดีกว่านะถ้าดูจากตัวหนังสือสีเขียวนะพารามิเตอร์ที่มีตัวหนังสือสีเขียวหรือว่ามีด้านดีมากกว่าของ Rigol เนี่ย มันจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ตัวนะครับ ตัวที่ทั้งสำคัญและไม่สำคัญเนี่ยรวมกัน สิบ ตัว ส่วนของ Rigol เนี่ย จะดีกว่า Hantek อยู่ประมาณ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า พารามิเตอร์นะครับ อ๋อจริงๆอ่า อ่า ตรงในส่วนของ Signal Recorder อาจจะไม่คิดก็ได้นะ เพราะจริงๆแล้วมันก็เหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือ Hantek เนี่ย มีข้อดีมากกว่า Rigol อยู่ เก้า พารามิเตอร์นะครับ รวมราคานะครับ ส่วน Rigol เนี่ยมันก็จะดีกว่า Hantek อยู่ สี่ พารามิเตอร์นะครับ ข้อดีของ Rigol ก็คือ sampling rate ที่สูงกว่า นะครับ แล้วก็จอที่ใหญ่กว่า แล้วอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ time switch ที่ไปได้นานกว่านะครับ ส่วนข้อดีของ Hantek นี่ก็คือ หนึ่ง ราคา สอง safety นี่ผมไม่อยากจะมองตรงนี้มาก เพราะว่ามันมันไม่ปรากฏในตัว ตัว scope นะฮะ มันไปปรากฏใน ใน manual ซึ่ง บางบางตัวเนี่ยผมอาจจะเชื่อถือ ลำบากเหมือนกัน มันมีเดาอะไรอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะคุยนิดนึง ข้อดีอันนึงคือ memory depth นะครับ แล้วก็ frame rate ที่สูงนะครับ ก็สำคัญเหมือนกันนะ ทั้งทั้งคู่มีข้อมี ที่ต่างกัน แล้วก็แต่ละข้อดีเนี่ยมันก็มีความสำคัญของมันอยู่นะครับ แต่ถ้าโดยรวมๆแล้วเหมือนกับว่า Hantek ยังจะมีภาษีดีกว่านั่นเองนะครับ อีกอีกอย่างหนึ่งเออผมลืมบอกไปนะครับ ผมเคยได้คุยในเรื่องของ เอช ดี โอ หรือ High Definition Oscilloscope นะในในเรื่องของรู้จักกับ Oscilloscope ก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้ผมจะบอกนิดนึงก็คือว่าในส่วนของ Rigon เนี่ย มันสามารถทำ เอช ดี โอ ได้นะครับ ในโหมดที่ Time Sweep เนี่ย ต่ำกว่า ผมไม่แน่ใจว่า ห้า microsec ลงมาหรือเปล่า คือ ห้า microsec สอง microsec หนึ่ง microsec แล้วก็ ห้า nanosec สอง nanosec ลงมาเรื่อยๆนะฮะตรงนี้ มันจะทำงานเป็น สิบสอง บิตนะครับ แล้วส่วนของ Hantek เนี่ย ในคู่มือเนี่ยมันก็จะบอกเฉยๆว่าเป็น สิบสอง บิต vertical นะครับ แต่จริงๆมันทำงาน แปด บิต ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมี สิบสอง บิตช่วงไหนยังไงหรือเปล่า เพราะมันเขียนไม่ละเอียดเลยนะ ก็เอาเป็นว่าผมผมไม่ค่อยจะนั้นกับมันเท่าไหร่เหมือนกันตรงนี้ โอเคนะฮะ โอเคครับตรงในส่วนของการเปรียบเทียบระหว่างสอง oscilloscope ด้วยสเปคใน manual เนี่ย เราจะพบแล้วนะครับสรุปว่า Hantek น่าจะ ดีกว่าน่าสนใจมากกว่า ถ้าคุณจะเลือกซื้อ คุณก็อาจจะเลือกซื้อ scope ตัวนี้ได้ เพราะว่ามันก็เป็นรุ่นใหม่กว่าด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวตอนต่อไปผมจะเอามาลองในสภาพจริงดูว่าสองเครื่องเนี่ยมีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไรในการทำงานอันไหนดีกว่าอันไหนอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับอ่า สวัสดีครับ